METAL COFFEE คาเฟ่เก๋ๆย่านคลองถม เป็นคาเฟ่เล็กๆสองห้องแถวที่ซ่อนตัวอยู่ในคลองถม คาเฟ่เนี้ย สี่จุดแปด ใน Google Map นะ รีวิวดีมาก เราเข้าไปเนี่ย เอิ่ม เราคิดว่า เอ๊ะ เป็นคาเฟ่แบบ เออ มานั่งเย็นๆ เพราะว่าเดินแถวคลองถมอะไรอย่างเงี้ย คือหน้าร้านเนี่ย มันก็จะเป็น อ่า metal อ่ะ ก็คือเป็นเหล็กสีดำของเขา เขาก็จะมีเล่ม เอ่อ ปูนเปลือย แล้วก็เหล็กสีดำนะ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นคาเฟ่ นึกว่าเป็นร้านขายอะไรสักอย่างหนึ่งในคลองถม ตัวคาเฟ่เนี่ยจะเปิดโล่งเลย สอง เอ่อ สองห้องอ่ะ เขาก็จะเป็นประตูแล้วเขาก็เปิดโล่ง อ่า ตัวโลโก้เขาน่ารักมากเลยอ่ะ เออ คือแบบน่ารักมากเลย คือคลองถมอ่ะ มันไม่ค่อยมีคาเฟ่ เพราะว่ามันก็จะขายนู่นขายนี่กันปนๆกันไป เข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอเคาน์เตอร์นี้ คือ อ่า เขาจะเป็น เอ่อ สองห้องที่เปิดโล่ง แล้วก็เป็น เอ่อ เคาน์เตอร์เนี่ย เคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะ จะใช้พื้นที่แบบเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัว เอ่อ โชว์ขนม แต่วันนั้นที่เราไปเราไปตอนเช้า ขนมเนี่ย เอ่อ เรารู้สึกว่าต้อง ต้องสั่ง แล้วเขา เขาจะมีแคตตา เอ่อ เมนูให้ดู การตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะเป็น สแตนเลสนะ เป็นของเก่าผสมกัน มีการแบบ เอ่อ เป็นเหมือนเป็นส่วนๆน่ะ อันก็จะเป็นชั้นเป็นส่วนๆนะ แล้วก็เป็นมุมที่แบบว่า เออ ส่วนนี้จะเป็นไม้ ส่วนนี้จะเป็น อ่า โชว์ display นะ แล้วก็เขาก็ผสมผสานทั้งไม้ ทั้ง metal ทั้งสแตนเลส ทั้งปูนเปลือย แล้วก็มี chandelier อันนี้จะเป็น อ่า เหมือนเป็นที่นั่งข้างหน้าที่เป็นกระจกหน้าร้านเลย เขาก็จะเป็นแบบเป็นปูนเปลือย แล้วก็เป็นเก้าอี้ metal เขา โอ้ สแตนเลสเขาสวยอะ แล้วที่ของตกแต่งของเขาก็กระจุกกระจิกอะไรเงี้ย เขามีการให้แสงให้อะไร ให้แสงดี มันสะท้อนกับไอ้ตัวสแตนเลส อ่า ของเขา อันนี้ถ่าย อ่า จากในร้านมองออกไป ก็จะมีแบบ มีความแบบ แบบเขาเล่นแบบ เอ่อ ตัว material อะ หลาย texture มากนะ แล้วก็จะมีบอร์ดที่จะมี อ่า เขามีอาหารเช้าเหมือนเป็นแบบ อ่า มี brunch อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมี อ่า พวกตก ของตกแต่งเขาอะ คือการที่เขาให้แสงอะ แล้วตัว material ในการ display ของเขาอะมันมีหลากหลายอะ มันเก๋ๆ มันน่ารักอะ เราก็จะถ่าย <laughs> ถ่ายไปมุมๆไป เอ้ย ตรงนี้มีแสง มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว เอ่อ หิ้งพระดูดิ หิ้งพระเขาสวยมากเลย หิ้งพระเขาเก๋ทันสมัยมากเลยอะ เรามาที่นี่เพราะอันนี้ ดูไบ พิสตาชิโอ ช็อกโกแลต เจ้มจนมาก คือไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่เราเห็นเนี้ยใน Google Map อะรีวิวอะแล้วเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก เราก็ <gasps> เออ แล้วดูดิ มันมีหลายชั้น layer มากเลยอะ คือช็อกโกแลตเบลเยียมนะ แล้วก็ตัวอ่าช็อกโกแลตดูไบที่นะพิสตาชิโอกับไปตัวแป้งของเขา แล้วก็ hot chocolate hot chocolate อร่อยมาก เป็นคาเฟ่เล็กๆที่ทำเครื่องดื่มอร่อยมาก ตัว coffee เองก็อร่อย เนี่ย เราก็มีสั่งเป็น hot chocolate นะอเมริกาโน่เพื่อที่จะ test test กาแฟเลยนะ แล้วก็ถ่ายบนโต๊ะ metal ของเขาอะสวยไหม ดูดิ คือแบบ reflection ของเขาอะออกมาสวยอะคือแบบเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆอะเนี่ย แล้วตัว tray ของเขาที่ที่ที่วางเครื่องดื่มมาอะไรพวกเนี้ย เป็นสลัก detail ชื่อร้านเลยนะ แล้วเขาเป็นคาเฟ่เล็กๆอะแต่ทำขนาดเนี้ย เนี่ย ไอตัวช็อกโกแลตดูไบของเขา layer แบบนี้ ชิ้นนี้ราคาน่ารักมาก ราคาเขาน่ารักมาก เสร็จเราไปอีกวันหนึ่งนะ เราเราไปอีกวันหนึ่งเราไปสั่งไอ้นี่ toast อะโวคาโดไข่แล้วก็เบคอน ดูเบคอนสิคะ ชุดนี้ราคาน่ารักอีกแล้วนะ แล้วก็อเมริกาโน่แล้วเราไปแต่ละทีเราสั่งตัวอเมริกาโน่ที่เป็นอ่า House Blend แล้วก็ตัวที่เป็นอ่าของเชียงราย อร่อยทั้งคู่เลยแต่ House Blend อร่อยมาก แล้วก็สั่งเป็นชีสเค้กสตรอเบอรี่หนึบมากหนึบอร่อย ก็สั่งเป็นคู่วันนั้นก็มีไอตัว toast เบคอนเนี่ย แล้วก็กินกับชีสเค้กไม่ได้กินคนเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็ coffee ไปแต่ละทีเราก็จะสั่งมาลองอะไรอย่างเงี้ย แต่ hot chocolate เนี่ยคนที่เราไปด้วยเนี่ยเขาสั่งทุกครั้งเพราะว่าเขาติดใจคนแรกที่เขาสั่งอร่อยมาก แล้วดู detail ของเขาสิคะ hot chocolate แล้วมีน้ำมาให้ด้วย อันนี้คือคาเฟ่แบบเล็กๆในคลองถมอะคือคาเฟ่ใหญ่ๆสู้ไม่ได้อะเออเอาสิ คือจะบอกว่าการบริการก็น่ารักน้องน้องคนที่ทำมีคนเดียวนะ แต่เขาแบบใส่ใจเขาโอ้เออแบบบริการดีแนะนำดีนู่นนี่ แล้วดูช้อนเขาดิ คือแบบเทียบไม่ได้กับคาเฟ่ใหญ่ ๆ เลยอะคือคาเฟ่ใหญ่ ๆ ต้องอายอะเพราะที่เนี่ยเขาเก็บ detail ดีมาก ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยที่ทำแบบคาเฟ่ออกมาดีๆอะคือเราไปเราไปสองหนติดติดกันประมาณรู้สึกจะห่างกันไม่ไม่เท่าไหร่ น้องเขาจำได้มีส่วนลดให้เราด้วยแล้วแบบเราแบบเราดีใจมากเลย เป็นคาเฟ่ที่เราแนะนำถึงไม่ไปคลองถมก็ไปเหอะ ไปคาเฟ่นี้อ่า METAL COFF